ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการติดตั้งโปรแกรมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าลูกค้า ใช้ Windows สิบ เนี่ย ก็สามารถที่จะเสียบแล้วก็ใช้งานได้เลย แต่ ก็จะไม่มีตัวโปรแกรมควบคุมนะครับ ซึ่งลูกค้าจะมีแท้งหรือไม่มีแท้งเนี่ย ก็ จะใช้วิธีการติดตั้งตัวโปรแกรมเหมือนกันนะครับมาเริ่มการติดตั้งโปรแกรมเลยนะครับ โอเคครับผม ไปที่ Google Chrome Search Canon ที เอช Support and Download รุ่นนี้จะเป็น สองศูนย์เจ็ด นะครับ เลือกไปที่ PIXMA ที เอช สองศูนย์เจ็ด เลื่อนลงมาในหัวข้อที่เขียนว่า ที เอช สองศูนย์เจ็ด Series Printer Driver นะครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง วงเล็บ Windows แล้วก็กดดาวน์โหลดป้ายสีแดง โปรแกรมดาวน์โหลดจะเริ่มดาวน์โหลดที่มุมล่างซ้ายนะครับ ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ วิ ถ้าครั้งแรกนะครับ อาจจะเป็นภาษาอื่นสามารถเปลี่ยนภาษาได้ที่มุมล่างซ้ายนะครับ บริเวณนี้มีภาษาให้เลือกนะครับ ในกรณีนี้ใช้ภาษาไทยนะครับ กดถัดไปกดใช่ พอขึ้นหน้านี้ก็แน่นอนครับผมสาย ยู เอส บี ที่เตรียมไว้ เสร็จสมบูรณ์ เดี๋ยวมาลองเทสกันนะครับ
หมึกหมึกดำอ่ะแท้หมึกรุ่นเนี้ย
กดไปที่ไฟล์แล้วก็ print นะครับ ในกรณีที่ลูกค้าติดตั้งตัวโปรแกรมสำเร็จเนี่ย ตัว Canon จะมาอยู่ในรายการนี้แล้วเขียนว่า ready แล้ว
รุ่นเนี้ยที่เรา
จะมีในส่วนของ Printer Property สามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าได้นะครับ ในส่วนนี้ค่อนข้างสำคัญ
ตัว
ในกรณีที่เราถ้าไม่ติดตั้งโปรแกรม Driver เนี่ย
แต่ว่า
มันจะไม่มีการตั้งค่าเหล่านี้โผล่ขึ้นมานะ ซึ่งจะเป็นอย่างอื่น แน่นอนครับก็จะมีเรื่องของการเลือกกระดาษได้นะครับ ธรรมดารูปภาพ หรือจะเป็นในส่วนของความ
เครื่องเขาทิ้งไว้
คุณภาพในการพิมพ์ก็จะ มีในส่วนของ ร่างมาตรฐานแล้วก็สูงซึ่งสามารถ
แต่ว่า
เลือกได้ สาม ระดับนะเพื่อความละเอียดนั่นเองนะครับ ร่างก็จะพิมพ์เร็วแต่ไม่สวยมาตรฐานธรรมดาแล้วก็สูงก็คือ
เอาไว้
เหมาะสำหรับรูปภาพเอกสารที่มีสีเยอะ ก็ประมาณนั้นสำหรับ driver ตัวนี้ที่ให้มาค่อนข้างที่จะ
ได้
มาตรฐานนะครับ ไม่มีคำสั่งพิมพ์สองหน้า มีคำสั่งพิมพ์ไร้ขอบนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคในรุ่นที่ราคาไม่แพง ในส่วนอื่นๆก็จะมีหลังสุดนะครับการบำรุงรักษา ในส่วนของการล้างหัวพิมพ์ในกรณีที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ทิ้งไว้นานเกินไปกว่าจะแห้งจะตันก็มีการบำรุงรักษาและการกำหนดลักษณะตรงนี้นะครับ
เขาทิ้งไว้นาน
เข้าไปดู นะครับในส่วนนี้ก็จะมีการทำความสะอาดนะว่าจะเป็นล้างดำหรือว่าล้างสีก็เลือกได้ ทดสอบแม่พิมพ์นะครับว่าหัวพิมพ์ยังพิมพ์ดีอยู่ไหม
ทิ้งไว้ประมาณเดือนนึงได้ไหม
แล้วก็พิมพ์แล้วมีปัญหาเรื่องเอียง
ที่ไม่ได้ใช้
ก็จะมีคำสั่ง ตัวจัดการหัวพิมพ์อยู่ตรงนี้นะครับ ก็โดยประมาณก็สำหรับรุ่นนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนใช้กลางใช้งานกลาง
มันมัน
ถึงน้อยต่อเดือนไม่เกินประมาณ
มันเห็นตลับตลับ
ร้อยสองร้อย แผ่น ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าใช้มากกว่านี้ตัวนี้จะดูไม่ค่อย
มันเป็นเครื่องหมายเครื่องหมายเขียวๆอันนึงเป็นดินแดง
ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เพราะตัวหัวพิมพ์ที่ไม่หาที่ให้มากับตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานได้ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ โดยเฉลี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แผ่นถึง สองพัน
มีตลับขีดหนึ่งขึ้น
แผ่น เดี๋ยวมาลองดูกันปริ้นนะครับ ความเร็วในการสั่งงาน อันนี้กำลังรับส่งข้อมูลกันนะครับ ลองตัวปรินเตอร์สั่งปริ้นไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้เป็นการน่าจะเป็นการ warm ครั้งแรกนะครับ เปิดเครื่องครั้งแรก ตัวเครื่องโอเคมาแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ช้านะครับ ใช้งานได้ โอเคครับผมสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัว ที เอส สองศูนย์เจ็ด ของ Canon ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับผม